แย่แล้วครับ ตอนนี้ฝนตกหนัก จนตอนนี้น้ำท่วมสวนผมหมดแล้วครับ โอ้ ไม่เคยเจออะไรอย่างนี้มา 30 ปีแล้วครับ จมหายไปกับตาเลย โอ้โห สวนผม บอกได้คำเดียวว่าอึ้งครับ จะทำยังไงดีไม่รู้เนี่ย หลังจากนี้เนี่ย จะเสียหายขนาดไหนไม่รู้ ต้องรอดูตอนน้ำลดเนี่ย ถ้าลำปางหนักขนาดนี้ จังหวัดอื่นๆ ที่อยู่ใต้ลำปางเตรียมตัวต่อนะครับ น้ำไปหาพวกคุณแน่ ต้นทุเรียนผมไม่เห็นเลยครับตอนนี้นะ ปลูกข้างๆ เนี่ย อึ้งเลยครับ ไม่นึกไม่ฝันว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น โอ้ ตอนนี้หลังจากน้ำท่วมใหญ่ น้ำลดลงมาแล้วครับ แต่ก็ยังท่วมตาตุ่มอยู่ เละเทะไปหมดเลยครับ ไม่ได้เจออะไรแบบนี้มา 30 ปีแล้วนะเนี่ย ผมเจอครั้งล่าสุดก็ตอนผมเป็นเด็กนู่นแล้ว เละเทะหมดเลยครับ ล้มระเนระนาด ยังดีไม่ไปกับน้ำ อะไรจะรอดอะไรจะอยู่จะไปยังไงไม่รู้เนี่ย อะไร ต้นไหน เละเทะหมดเลยครับ จมน้ำหมดเลย เมื่อกี้ระดับ เอวผมเลยนะเนี่ย เละไปหมดเลยครับ ชีวิตของคนทำเกษตรครับ มีความลำบากอย่างนี้แหละ ใครไม่เคยทำเกษตรจะไม่รู้ว่ามันลำบากยังไงเนาะ ต้องมาต่อสู้กับธรรมชาติ ไม่นึกว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้ขึ้นนะ อย่างนี้มันไม่หลุด ไปหมดนั่น ขอให้พระคุ้มครอง เละเทะหมดเลยครับ ปล่อยมันเท่าที่ทำได้ หลังจากนี้ก็ต้องมาสู้กับ เนี่ย มันจะจมน้ำอีกกี่วันแค่นั้นนะ ต้องมาดูอีก ทุเรียน ไม่สู้น้ำขังครับ เละเทะหมดเลย อย่างดีต้นมันยังอยู่นะเนี่ย เนี่ยครับ นี่อย่างดีผม ทำร่องน้ำเพิ่ม จากตอนแรกไม่มีร่องน้ำนะ ทำเพิ่ม ระบายน้ำดีๆหน่อย ไม่งั้นแย่ไปเลย สภาพ ทำใจครับ สภาพอย่างเงี้ย ปล่อยธรรมชาติมันสู้ด้วยตัวเองไป เอาละครับ เท่านี้แหละครับ เศร้า ชีวิตโดนสองสามรอบแล้วเนี่ย